โอ้ยละ ละอองน้ำเป็นฝอยมาเลย
เปียกหมดเลย
โอ้โหสวยมาก
เออ
อะไรสวยครับคุณแม่อะไรสวย
ฮะ ละอองน้ำฝนแล้วก็คนด้วย
โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้พาคุณแม่เบิ่ง น้ำตกวชิรธารเห็นไหมครับสวยงามมาก
สวย
สวยมากครับ ท่านผู้ชม ว้าวว้าวเลยนะฝนก็เพิ่งตกไปด้วยเนาะพาคุณแม่มาสัมผัส บรรยากาศน้ำตก
เอาพ่อมาเดี๋ยว
วชิรธาร
ถ่ายให้ถ่ายให้สวยไหมคะ อ่า
ดอกไม้สวยใช่ไหมจ๊ะ
ข้างหลังสวย
อ้าวเหรอ
โอ้โหสวยมากเลยเนี่ย
สุดยอด เราอยู่ที่น้ำตก วชิร
โอ้ยละ ละอองน้ำเป็นฝอยมาเลย โอ้
น้ำ
น้ำเยอะช่วงนี้เพราะฝนเพิ่งตก
อ่าฮะ
โอ้ยสดชื่นเย็น
อ่าฮะโอ้โห
เปียกหมดเลย
โอ้โหสวยมาก
เออ
อะไรสวยครับคุณแม่
ฮะ
อะไรสวย
ละอองน้ำฝนแล้วก็คนด้วย
โอ้โห โอ้โหละอองมาเลยครับ นี่แว่นตานี่นะมีละอองน้ำเลย
หน้าเปียกเลย
สุดยอด
ละอองน้ำ
สวยมาก ในว่าปลายฝนนะนะ น้ำเยอะแต่เมื่อเช้าก็มีฝนลง นะครับยังมีฝนตกมานั้นเลย
อยู่
เพราะฉะนั้น ไม่แปลกเลย ว่ามีน้ำเยอะสวยงามนะครับน้ำตกวชิรธาร นะครับในว่าถ้าเป็นเดือนเมษา
สวยสวย
น้ำจะน้อยแต่ก็มีไหลทั้งปีซึ่งเราก็มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชม นะน่ายินดีที่มีชาวต่างชาติมาชม นะคุณแม่ทำไร คุณแม่ตัดหน้าอีกแล้ว
โอ้ยนี่
ดูสิ
ถ้าอยู่นานๆนี่เปียกอีกกันเนี่ย
เนี่ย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 คุณแม่ทำไร ตัดหน้าข้าพเจ้าไปหมดแล้ว
โอ้เปียกพ่อดูหน้าดิ
ดู
เปียกแล้วละอองน้ำมาเนี่ย
ละอองน้ำ ละอองแม่ แย่งซีนไปแล้ว รีบส่งให้คุณลูก ก่อนข้าพเจ้า ทุกครั้งเลย ไปที่ไหนไหนคุณแม่ก็จะ ส่งก่อนทุกที นะครับว้าวว้าว สวยมากครับ
มีบางท่านเดินลงตามบันได ไปชมบรรยากาศด้านล่าง
สวยงามครับ Beautiful ท่านที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กริ๊งกริ๊ง ช่องสันต์สนยูทูบสันต์สนคนชอบเที่ยว ด้วยนะครับ บรรยากาศธรรมชาติอันสวยงาม บริเวณน้ำตกวชิรธาร นะครับมีเพื่อนเข้ามาเยี่ยมชมเป็นระยะระยะ ในช่วงนี้ นะครับท่านผู้ชม
สวยงามมากครับ ไปเห็นบรรยากาศนะครับ น้ำตกวชิระ
คุณแม่
อืม
โอเคไหมสวยนะ
อืม
สวยสวย นี่เขาก็ไหลจากด้านบนอ่ะ
ด้านบนล้ออ้อมมานี่ไง
อ้อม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 ลงมานี้
มานี่เออ
นี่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 
น้ำแรงนะ
คุณแม่ดูแม่ดู นี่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 
อืม
โอไหม
โอโอ
สวยนะนี่นี่มีตกนี่อีกหลั่นหนึ่งนะ
อ่า
นี่ชั้นหนึ่ง
มีลงไป
นี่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  นี่นี่นี่ไหลมานี่เลย ว้าวว้าวว้าว นะครับเดี๋ยวไปหามุมอีกนิด บรรยากาศร้านค้า ก็มีผลไม้มีส้ม อันนั้นน่ะสวรสมั้งอะโวคาโดนะพุทรา หลากหลายตรงนี้เหมือนว่า เป็น <coughs> ร้านอาหาร บริการร้านอาหารป้าทองวชิรธารดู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  แหมดูความสนใจ ความสนใจ ของคุณแม่ นะ ทัวร์ภาคเหนือรอบนี้จะไม่ค่อยห่างจาก บ่อนเสื้อผ้าบ่อนเสื้อผ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณแม่สนใจมากโอ้ดูว่าจะตัดสินใจอย่างไร ดูสิดูสิ หยิบแล้วหยิบอีกนะนะผ้าพันคอสีเหลืองอันนี้ ถอยมาแล้วถอยมาแล้วถอยมาแต่ยังมองอย่างอื่นอยู่โอเค โอเคโอเค
สองร้อยห้าสิบ
โอโอเค อ่ะเดี๋ยวลองไปชม ด้านข้างนี้สิสวยนะ
อืม
ดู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 
อืม
สวยมาก
อืม
สวย
น้ำก็แรงด้วยอะนะ
โอ้เครื่องสีนี้ก็สวย
ฟ้า
ไหนเฟื่องฟ้าอ๋อ
เนาะสวยนะ
อืมอืม
โอเคดูดูบรรยากาศบนนู้นโอ้โห ทำท่ามีเมฆมาลำเลียอยู่บนยอดเขาอยู่เหมือนกัน ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะตกอีกก็ได้โอ้สวยมากนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กริ๊งกริ๊งสันสน YouTube สันสนคนชอบเที่ยว นะครับท่านผู้ชมได้เป็นกำลังใจ หาภาพสวยๆงามๆธรรมชาติมาฝากกับทุกท่าน นะครับ